คนถึกเลขเขาว่าโชคดีแฮงยังบอกครึ่งสำอายมีเจ้า ขอบใจเด้อคำแพงที่มาแต่งเต็มเติม
เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Om Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นะคะ ก็คือ แนะนำตัวนะคะ โดยใช้แค่ ห้า รูปภาพเท่านั้นนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะทุกคน ค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนก็เข้ามาที่โปรเจกต์ใหม่เลยนะคะ แล้วก็เลือกรูปมาทั้งหมด ห้า รูปภาพด้วยกันนะคะ แล้วเราก็กดเพิ่มเลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มเพลงกันนะคะ ถ้าใครไม่มีเพลงนะคะ ทุกคนก็สามารถทักมาขออุ้มได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปบันทึกที่ TikTok ใหม่ของอุ้มนั่นเองนะคะ ก็พิมพ์ไปว่า The Om Channel เลยนะคะ ทุกคน ถ้าไม่อยากขออะเนาะ อืม ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปรับรูปภาพกันค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนปรับรูปภาพนะคะ ทุกคนเราต้องตั้งอัตราส่วนเป็น เก้าต่อสิบหก ก่อนนะคะ แล้วเราก็ดูรูปภาพว่าขนาดเท่ากันไหม แล้วก็อย่าลืมกดลบวิดีโอข้างหลังด้วยนะคะ รูปแรกนะคะ เราจะใช้ สองจุดเก้า นะคะ รูปที่สองก็ สองจุดเก้า นะคะ รูปที่สามก็ สองจุดแปด รูปที่สี่ก็ สองจุดแปด เหมือนกันนะคะ รูปที่ห้าก็ สองจุดเก้า นะคะ รูปแรกนะคะ แตะไปเลย แล้วก็มาที่ แอนิเมะ นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่อัปเดตอะ มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะทุกคน ก็ให้เรากดมาเลย แล้วก็เลือกเป็นคอมโบนะคะ แล้วก็ไปเลื่อนหาคำว่าบิดมุมขวานะคะทุกคน ให้เราเลือกเป็นซูมซ้ายนะคะทุกคน ซูมซ้ายเสร็จแล้วก็มาซูมขวานะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเลือกเป็นโยกเยกนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นซูมหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าทุกคนต้องการเปลี่ยนอันไหนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ ตามใจชอบของเราเลยเนาะนี่นะคะ แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลย นี่นะคะ ทุกคนมันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าจะเอาเป็นแบบไหน ซึ่งเราจะเอาเป็นแฟลชขาวนั่นเองนะคะ ก็ดูวิดีโอก่อนเนาะ แล้วก็เลือกเป็นปรับทั้งหมดนะคะ บางทีรูปมันก็อาจจะพอดีกันเลย แล้วก็ลองเล่นถ้าโอเคเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ซึ่งอุ้มโอเคแล้วนะคะ ทุกคนก็เพลงมันเหลือใช่ไหม แล้วก็กดแบ่งแยก แล้วก็กดอันหลังลบนะคะ แล้วก็กดส่งออกได้เลยก็ทุกคนก็สามารถแชร์ไปที่ต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นะคะ ทุกคนใช้รูปแค่ ห้า รูปเองนะคะ ทุกคนก็ง่ายๆเนาะก็ไปลองแต่งตามดูได้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน